สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเคมีในบทของอะตอมและสมบัติของธาตุนะคะ หัวข้อแรกเลยที่นักเรียนจะได้เรียนก็คือเรื่องของทฤษฎีอะตอมหรือว่าแบบจำลองอะตอมนะคะคำว่าทฤษฎีอะตอมหรือแบบจำลองอะตอมก็คือสิ่งที่ใช้อธิบายลักษณะของอะตอมนะคะ ทฤษฎีอะตอมเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ค่ะถ้าเกิดสมมติว่ามันมีทฤษฎีใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วอธิบายได้ดีกว่าทฤษฎีเดิมนะคะทฤษฎีเก่าก็จะถูกยกเลิกไปนะคะดังนั้นเวลาครูสอนเนี่ยครูก็จะสอนเรียงตามวิวัฒนาการของทฤษฎีอะตอมหรือว่าแบบจำลองอะตอมเลยนะคะเริ่มแต่คนแรกเลยก็คือจอห์นดอลตันค่ะ จอห์นดอลตันนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะคะเขาได้เสนอแบบจำลองอะตอมไว้ด้วยกันทั้งหมด4ข้อด้วยกันนะคะโดยข้อที่1เขาบอกว่าสสารทุกชนิดเนี่ยจะประกอบด้วยอนุภาคที่เล็กที่สุดไม่สามารถแบ่งแยกได้เรียกว่าอะตอม ข้อนี้ใช้ได้ไหมคะปัจจุบันนี้ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าปัจจุบันเราจะพบว่าอะตอมมันไม่ใช่สิ่งที่เล็กที่สุดภายในอะตอมยังประกอบด้วยอนุภาคโปรตอนอิเล็กตรอนแล้วก็นิวตรอนนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าภายในอะตอม มีโปรตอน อิเล็กตรอนแล้วก็นิวตรอนใช่ไหมคะข้อที่2เขาบอกเอาไว้ว่า อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันเนี่ยย่อมมีสมบัติเหมือนกันทุกประการและมีสมบัติต่างจากอะตอมของธาตุอื่นๆข้อนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะเพราะปัจจุบันเนี่ยในแง่ของคำว่าไอโซโทป ไอโซโทปเนี่ยเป็นลักษณะที่อะตอมของธาตุเดียวกันเลยนะคะ อะตอมของธาตุเดียวกันเช่นคาร์บอนคาร์บอนคาร์บอนตอนนี้เป็นธาตุชนิดเดียวกันใช่ไหมคะเลขอะตอมเหมือนกันแต่เลขมวลมันต่างกัน เห็นไหมคะในธรรมชาตินั้นคาร์บอนมีด้วยกันทั้ง3ไอโซโทปเป็นธาตุเดียวกันนะแต่ว่ามวลมันต่างกันนะคะหรือเราจะบอกว่ามีอนุภาคโปรตอนเนี่ยเท่ากันนิวตรอนต่างกันนะคะดังนั้นไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกประการเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกยกเลิกไปแล้วนะคะ ต่อมาข้อที่3นะคะข้อที่3เขาบอกเอาไว้ว่า อะตอม ทำให้สูญหายหรือทำให้เกิดใหม่ไม่ได้นะคะข้อนี้ก็คือว่า ในแง่ของปัจจุบันนี้ก็คือปฏิกิริยานิวเคลียร์ ปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนอะตอมของธาตุชนิดหนึ่งไปเป็นอะตอมของธาตุอีกชนิดหนึ่งได้นะคะ ก็คือถ้าเราสามารถทำให้จำนวนโปรตอนของธาตุเปลี่ยนไปธาตุนั้นก็จะเปลี่ยนชนิดไปไปเป็นธาตุใหม่เกิดขึ้นดังนั้นข้อนี้ก็ถูกยกเลิกไปแล้วใช้ไม่ได้นะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายเขาบอกว่า สารประกอบเนี่ยเกิดจากการรวมตัวทางเคมีของอะตอมของธาตุต่างชนิดกันและเวลามันมารวมกันเนี่ยการรวมตัวของมันเนี่ยจะต้องเป็นไปในอัตราส่วนเลขจำนวนเต็มลงตัวน้อยๆข้อนี้นะคะข้อเดียวเลยนะคะของแบบจำลองอะตอมของดอลตันที่ยังคงใช้ได้ณปัจจุบันนะคะคือข้อที่4เนี่ยนะคะ ข้อนี้เขาเรียกว่ากฎนะคะกฎสัดส่วนคงที่ กฎสัดส่วนคงที่เราจะได้เรียนละเอียดในเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปค่ะ แบบจำลองอะตอมของดอลตันที่เสนอไว้ด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อ ใช้ได้เพียงข้อเดียว อีก 3 ข้อที่บอกว่าอะตอมก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสสารไม่สามารถแบ่งแยกได้ อะตอมทำให้สูญหายหรือสร้างใหม่ไม่ได้ อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันย่อมมีสมบัติเหมือนกันทุกประการ ทั้งหมดนี้ถูกยกเลิกไปแล้ว แต่จะมีเพียงข้อที่บอกว่าสารประกอบเกิดจากการรวมตัวกันของธาตุต่างชนิดกันนะ แล้วเวลารวมตัวกันเนี่ยมันจะต้องรวมตัวกันในอัตราส่วนเลขจำนวนเต็มลงตัวน้อยๆข้อนี้ยังคงใช้ได้อยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราวาดภาพเนาะแบบจำลองอะตอมของดอลตันถ้าวาดเป็นภาพเนี่ยเราก็จะได้ภาพนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็คือลักษณะของอะตอมเนี่ยก็คือมีลักษณะเป็นยังไงคะเป็นของแข็ง ของแข็งทรงกลมตันเล็กๆที่สุดแล้วภายในนั้นไม่มีอะไรเล็กที่สุดนะคะ ไม่สามารถแบ่งแยกได้เล็กกว่านี้แล้ว นี่คือแบบจำลองอะตอมของดอลตันนะคะ ค่ะ ต่อมาเราก็จะเริ่มไปที่แบบจำลองอะตอมของคนถัดมา ซึ่งจะเริ่มมีรายละเอียดภายในอะตอมนะคะ ก็คือแบบจำลองอะตอมของทอมสันค่ะ ทอมสันนั้นจริงๆแล้วทอมสันนะคะเขา สนใจนะคะสนใจปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในหลอดรังสีแคโทดนะคะ หลอดรังสีแคโทดคืออะไร หลอดรังสีแคโทดก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ศึกษาการนำไฟฟ้าของแก๊สนะคะ ใครเป็นคนผลิตขึ้นนะคะ จริงๆแล้วหลอดรังสีแคโทดนั้นเป็น อุปกรณ์ที่วิลเลียมครุกเขาผลิตขึ้น วิลเลียมครุกเนี่ยเขาสงสัยว่าเอ๊ะปกติเนี่ยแก๊สเนี่ยในสภาพปกติจริงๆแก๊สมันไม่นำไฟฟ้า แต่เราจะเห็นแก๊สนำไฟฟ้าได้บางปรากฏการณ์เช่นฟ้าแลบฟ้าผ่าที่อยู่บนสูงๆที่สูงๆบนฟ้านู่นนะคะ ก็คือที่ความดันต่ำๆที่ความดันต่ำๆความต่างศักย์สูงในแก๊สนำไฟฟ้าได้จริงหรือไม่ วิลเลียมครุกเขาก็เลยลองผลิตอุปกรณ์ที่มีสภาพแบบนั้นนะคะ เพื่อมาใช้ศึกษาว่ามันนำได้จริงไหม เรียกอุปกรณ์ชนิดนั้นว่าหลอดรังสีแคโทด หลอดรังสีแคโทดหน้าตาก็จะ แตกต่างกันไปบ้าง แต่ว่าองค์ประกอบหลักๆ ก็จะคล้ายๆกันดังนี้นะคะ มีลักษณะเป็นยังไง ก็คือจะประกอบด้วยหลอดแก้วค่ะ เป็นหลอดแก้วนะ มีขั้วไฟฟ้า2ขั้ว มีขั้วไฟฟ้า2ขั้ว ขั้วที่ต่อกับขั้วลบของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่มีความต่างศักย์สูง เราจะเรียกว่าขั้วแคโทดค่ะ ขั้วลบ ส่วนขั้วที่ต่อกับขั้วบวกของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่มีความต่างศักย์สูง เราจะเรียกว่าขั้วแอโนด ภายในนั้นจะบรรจุแก๊สเอาไว้ และก็ต้องมีเครื่องสูบอากาศนะคะ ถ้าเกิด ไม่มีเครื่องสูบอากาศก็คือจะต้องให้โมเลกุลของแก๊สภายในนั้นมีจำนวนน้อยๆเลยเกือบเป็นสุญญากาศนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าการที่มีโมเลกุลของแก๊สมากๆนะคะ ในนี้แก๊สมันก็จะ แพร่นะคะฟุ้งกระจายเต็มภาชนะโอกาสที่มันจะไปชนกันเองและชนกับผนังนี่ก็มีมากใช่ไหมคะเวลาที่มันไปชนกับผนังมันก็จะก่อให้เกิดความดันนะคะยิ่งมีโมเลกุลของแก๊สมากเท่าไหร่ความดันที่เกิดขึ้นโอกาสที่มันชนกับผนังก็มีมากความดันก็มากเพราะฉะนั้นการที่เราอยากจะลดความดันของแก๊สลงก็คือลดจำนวนโมเลกุลของแก๊สลงทำยังไงล่ะก็คือเอามันออกเลยก็คือสูบอากาศออกลดจำนวนโมเลกุลของแก๊สลงก็คือเป็นการลดความดันนั่นเองนะคะ ทีนี้การทดลองของวิลเลียมครุกเป็นยังไงเมื่อเขาต่อนะคะต่อขั้วแคโทดกับแหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่มีความต่างศักย์สูงอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ยังไม่สูบอากาศออกตอนนั้นความดันเนี่ยความดันปกติก็คือความดันภายนอกภายในเท่ากันเนี่ย แก๊สจะไม่นำก็คือไม่เกิดอะไรขึ้นเลยไม่เห็นสิ่งเปลี่ยนแปลงใดๆแต่พอเขาลดความดันของแก๊สโดยการสูบอากาศออก มันจะเริ่มเห็นค่ะยิ่งสูบออกมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเกิดการเรืองแสงมากเท่านั้นเรืองแสงด้านไหนก็คือเรืองแสงทางด้านแอโนด แสดงว่าเขาจะต้องฉาบสารเรืองแสงเอาไว้ต้องมีอุปกรณ์ที่ฉาบสารเรืองแสงไว้ในนี้นะคะถึงจะมองเห็นโอเคนะคะยิ่งลดโมเลกุลของแก๊สลงก็คือทำความดันต่ำเท่าไหร่ การเรืองแสงก็ยิ่งมากด้านไหนด้านแอโนดนะคะทีนี้ สิ่งต่อมานะคะสิ่งต่อมาก็คือวิลเลียมครุกเขาก็ ทำไงคะลองเอากังหันเนี่ยที่มันหมุนได้เนี่ยไปวางขวางระหว่างขั้วแคโทดกับขั้วแอโนดปรากฏว่ากังหันตัวนี้มันหมุนได้ค่ะ มันหมุนได้นะ แสดงว่ามันจะต้องมีอะไรมากระทบมันและทำให้มันเกิดการหมุนใช่ไหมคะจากนั้นเขาก็ปรับหลอดรังสีแคโทดของเขาเห็นไหมรูปร่างของหลอดรังสีแคโทดก็ต่างกันไปแต่ก็มีขั้วไฟฟ้า2ขั้วอันนี้คือขั้วแคโทดแล้วก็ขั้วแอโนดเห็นไหมคะขั้วแอโนดทีนี้เขาเลื่อนแทนที่มันจะอยู่ตรงปลายเขาก็เลื่อนมาอยู่ตรงกลางแล้วก็ทำให้มันมีลักษณะเป็นรูปกากบาท เห็นไหมคะ พอเขา ต่อวงจรอะไรครบทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ามันมีรูปกากบาทเป็นเงาเงาเกิดขึ้นอยู่ทางด้านหลังรูปอะไรรูปเหมือนกับขั้วแอโนดเลยเกิดขึ้นที่ด้านหลัง นะคะแสดงว่า มันจะต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ย มากระทบกับตรงนี้แล้วก็ไม่สามารถจะผ่านไปได้ มันจึงเกิดเงารูปแบบเดียวกันเลยกับขั้วแอโนดเนี่ยเกิดขึ้นด้านหลังนะคะ โอเค และวิลเลียมครุกเขาก็เลย สรุปผลการทดลองของเขาเอาไว้ว่าแก๊สเนี่ยจะนำไฟฟ้าได้ก็คือที่ความ ดันอากาศต้องต่ำนะความต่างศักย์ต้องสูงเนี่ยคือต้องจำนะคะแก๊สจะนำไฟฟ้าได้สภาพปกติไม่นำค่ะ จะนำได้ต่อเมื่อความดันอากาศต่ำความต่างศักย์สูงนะคะเอาละทีนี้ ทอมสัน สนใจการทดลองของวิลเลียมครุก ก็เลยไปประยุกต์นะคะไปประยุกต์หลอดรังสีแคโทดไปเป็นการทดลองของเขา ยังไงเรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์หลอดรังสีแคโทดของทอมสันนะคะ หน้าตาก็คล้ายๆกับของวิลเลียมคุกเลยเนาะ แต่ว่าเขายังไง ก็คือ แทนที่ขั้วแอโนดจะอยู่ตรงปลายใช่ไหม เขาก็เลื่อนขั้วแอโนดเข้ามาไว้ตรงกลางเนี่ย เห็นไหมเลื่อนเข้ามา จากนั้นก็เจาะรูด้วยนะ เจาะรูตรงกลางแอโนด พร้อมๆกับด้านหลังแอโนดก็วางฉากเรืองแสงเอาไว้ ฉากเรืองแสงพวกนี้ก็จะฉาบด้วยสารพวกฉาบด้วย นะคะ สารพวกซิงค์ซัลไฟด์พวกนี้นะคะ ก็ วางเอาไว้ด้านหลังแอโนด พอทุกอย่างอันนี้ก็มีเครื่องสูบอากาศเหมือนกัน พอทุกอย่างปกติแล้วก็ต่อวงจรโอเคนะคะ ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นทีนี้เขาเห็นว่ามันมีการเรืองแสงเกิดขึ้นบริเวณตรงนี้ตรงกลางเลย นะคะ เกิดขึ้นบริเวณตรงกลางตรงรูเนี่ยตรงเนี้ยนะคะ ตรงกับตำแหน่งรูตรงนี้เลยตรงนี้แสดงว่าทอมสันเนี่ยเขาสงสัยแล้วว่ามันแสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นทางด้านนี้นะ เกิดขึ้นทางด้านนี้ แต่มันไม่สามารถจะทะลุผ่านแผ่นโลหะนี้ไปได้ แต่มันจะไปได้แค่ตรงบริเวณที่มันเจาะรูเอาไว้ แล้วไปกระทบฉากเรืองแสง แสดงว่าทอมสันเนี่ยเขาเห็นแล้วว่ามันมีรังสีหรืออนุภาคชนิดหนึ่งเนี่ยวิ่งจากแคโทดไปยังแอโนดวิ่งในแนวเส้นตรงนะคะ ไม่สามารถทะลุผ่านแผ่นโลหะ นะคะ แล้วก็เคลื่อนที่ จากแคโทดไปยังแอโนด ตอนนี้ทอมสันให้ชื่อว่ารังสีแคโทดนะคะ ตอนนี้เป็นรังสีแคโทดแล้ว เห็นทิศทางการเคลื่อนที่แล้ว ต่อมาทอมสันสงสัยว่าไอ้เจ้ารังสีแคโทดเนี่ย มันเป็นอนุภาคที่มีประจุหรือว่าแสงปกติ ถ้ามันเป็นแสงธรรมดา มันก็จะไม่เบี่ยงเบนในสนามไฟฟ้าใช่ไหมคะ หรือสนามแม่เหล็ก แต่ปรากฏว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันเบี่ยงเบนนะคะ มันก็แสดงว่ามันจะต้องมีประจุ เขาก็เลยลองเอาสนามไฟฟ้าภายนอกมาคร่อมนะครูขอว่าหน่อยเนาะ เอาสนามไฟฟ้า ภายนอกมาคร่อม รังสี เหนือฉากตรงนี้แล้วกันเนาะ ปึ๊บนะโอเคนะคะ อันนี้ให้เป็นขั้วบวกแล้วกันนะคะ ด้านบนเป็นขั้วบวก ด้านล่างเป็นขั้วลบนะนี่คือสนามไฟฟ้าภายนอกนะคะ เป็นขั้วลบด้านนี้ เป็นขั้วบวกด้านนี้ คราวนี้ปรากฏว่า แทนที่รังสีตอนที่ยังไม่มีสนามไฟฟ้ามาครอบมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่คราวนี้มันไม่ได้เกิดตรงนี้ มันเกิดเหนือขึ้นไป มันเกิดเหนือขึ้นไปก็คือเข้าทางด้านบวก นั่นก็แสดงว่ามันเดิมทีมันวิ่งมาแบบนี้ พอมันมีสนามไฟฟ้ามาครอบปุ๊บ มันก็จะเบนเข้าไปหาขั้วอะไรคะ ขั้วบวกของสนามไฟฟ้า แสดงว่าอนุภาคตัวนี้มันจะต้องมีประจุไฟฟ้าเป็นลบนะคะ มีประจุไฟฟ้าเป็นลบ โอเค คราวนี้ครูก็จะ ขอวาดเป็นแนวไว้เลยเนาะ แนวของรังสีไว้ให้เราดูเป็น นี้เลยเนาะปึ๊บความจริงมองไม่เห็นเป็นลำแสงอย่างนี้นะคะลูกนะคะ เราจะเห็นก็ต่อเมื่อตอนมันไปกระทบว่ามันกระทบตรงไหนที่ฉากเรืองแสง โอเค เราก็จะมาสรุปผลการทดลองของทอมสันเป็นข้อๆนะคะ ลงไปในตารางตรงนี้เนาะ อันไหนที่ครูจะเพิ่มความรู้ให้ครูก็จะเพิ่มไว้ตรงนี้เลย จากการทดลองของทอมสันเนี่ย เขาจะสรุปลักษณะของรังสีแคโทดที่เขาค้นพบเนี่ยไว้ดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 เลยเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวนะรังสีแคโทดปัจจุบันนี้เราจะเรียกว่าอิเล็กตรอน แสดงว่าทอมสันนี่ค้นพบอิเล็กตรอนนะคะ ข้อที่ 1 การเคลื่อนที่ของมันนะคะ เคลื่อนที่จากอะไรคะแคโทดไปยังแอโนดนะคะ เคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงจากแคโทดไปยังแอโนด จากนั้นนะ ข้อต่อมาก็คือ ข้อที่ 2 ถามว่ามีมวลไหม ข้อที่พิสูจน์ว่ามันมีมวลนี่เขาทำยังไง ก็คือเขาให้ออกแบบรังสีหลอดรังสีแคโทดเนี่ยให้มันมีกังหันนะคะ ที่มันมีคานแล้วก็หมุนไปได้เนี่ยเอาไปวางขวางเอาไว้ ปรากฏว่าถ้าเกิดว่ามันมีมวลเนี่ยมันจะต้องทำให้กังหันตัวนี้มันหมุนไปได้ ปรากฏว่า เมื่อทำการทดลองแล้ว มันจะทำให้กังหันตัวนี้หมุนได้และหมุนจากทางด้านแคโทดไปยังแอโนดนะจริงๆเขารู้ทิศทางแล้วล่ะนะคะ นั่นแสดงว่าพอตอนกังหันมันหมุนเนี่ย แสดงว่าอนุภาคตัวนี้เนี่ยอิเล็กตรอนหรือรังสีแคโทดเนี่ยมันมีมวลค่ะ มีมวลนะ มีมวล จากนั้นข้อที่3ครูเอาข้อนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ข้อนี้ข้อ4แล้วกัน ข้อ4เขาบอกว่า เบี่ยงเบนเข้าหาขั้วบวกของสนามไฟฟ้า แสดงว่ามันมีประจุไฟฟ้าเป็นลบโอเคนะคะ มีประจุไฟฟ้าเป็นลบ อันนี้ก็เห็นแล้วตามที่ครูว่าตอนนั้นเนาะ มันมีประจุไฟฟ้าเป็นลบ ถามว่ามันเบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็กไหม คำตอบคือเบี่ยงเบน ถ้าเอาเฉพาะสนามแม่เหล็กมาค่อมรังสีมันก็เบี่ยงเบนนะคะ ทีนี้เขาเอาทั้งสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าเนี่ยมาวางตั้งฉากกัน เป็นการทดลองในเชิงฟิสิกส์นะคะ มาวางตั้งฉากกัน แล้วให้ รังสีตัวนี้ผ่าน และปรับสนามไฟฟ้าเนี่ย ให้มันพอดีให้เหมาะสมจนทำให้รังสีตัวนี้เนี่ยมันอยู่นิ่ง คือในแนวเส้นตรงไม่ได้เบนไปทางไหน การที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยเขาจะสามารถคำนวณหาค่าประจุต่อมวลของมันได้นะคะ เพราะว่าตอนนั้นมันจะเกิดสมดุลระหว่างแรงจากสนามไฟฟ้ากับแรงจากสนามแม่เหล็กนะคะ มันจะทำให้สามารถคำนวณหาค่าประจุต่อมวลได้ และสามารถคำนวณได้ทอมสันน่ะสามารถคำนวณหาค่าประจุต่อมวลนะคะ ค่าประจุต่อมวลของอิเล็กตรอนหรือรังสีแคโทดมีค่าคงที่ค่ะลูก ต้องย้ำเลยนะคะ มีค่าคงที่ คงที่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 1.76 คูณ 10 กำลัง 8 คูลอมบ์ต่อกรัม เสมอ เสมอแปลว่าอะไร แปลว่าจริงๆอะทอมสันเขาลองเปลี่ยนไงคะลูก เขารู้แล้วว่ามันพอเอาสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กมาค่อม แล้วรังสีมัน เคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงแล้วไปคำนวณลองเปลี่ยนซิ ลองเปลี่ยนชนิดของขั้วไฟฟ้าดู ให้แก๊สที่บรรจุภายในเนี่ยเป็นแก๊สเดิมนะ ลองเปลี่ยนชนิดของขั้วไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าการคำนวณ ผลการทดลองก็ได้เท่าเดิมค่ะ ก็คือจะได้ค่านี้เหมือนเดิม จากนั้นลองดูซิอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้ขั้วคงที่แต่ลองไปเปลี่ยนชนิดของแก๊สที่บรรจุภายในซิว่าเปลี่ยนชนิดของแก๊สเปลี่ยนไปอาจจะใช้แก๊สไฮโดรเจนอาจจะใช้แก๊สอาร์กอนแก๊สอะไรเปลี่ยนแก๊สอะไม่ว่าจะเปลี่ยนแก๊สใดๆก็ตามนะคะค่าก็เหมือนเดิมอีกเช่นกัน ดังนั้นทอมสันเขาเลยว่าโอ้ยไอ้เจ้าอนุภาคตัวนี้แสดงว่ามันต้องเกิดจาก ขั้วด้วยแล้วก็เกิดจากแก๊สด้วยเป็นอนุภาคชนิดเดียวกันนะจากนั้นเขาก็บอกว่าและไอ้อนุภาคตัวนี้มันจะต้องมีอยู่ในองค์ประกอบของสารทุกชนิดนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลย สรุปออกมาว่า อนุภาคตัวนี้เนี่ยมันจะต้องเกิดจากขั้ว แคโทดและแก๊สที่บรรจุภายในนั่นแหละ มีค่าประจุต่อมวลคงที่ด้วยนะเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ 1.76 คูณ 10 กำลัง 8 คูลอมต่อกรัมนะคะและเขาสรุปผลการทดลองของเขาเอาไว้ว่า อะตอมเนี่ยของธาตุทุกชนิดเนี่ยจะต้องมีอนุภาคชนิดหนึ่งที่มีประจุไฟฟ้าเป็นลบอยู่ในนั้นและเรียกอนุภาคตัวนั้นว่าอิเล็กตรอนนะแสดงว่าทอมสันนี่เขาค้นพบอิเล็กตรอนนะคะลูก จากภาพตรงนี้ครูขอในข้อที่5เนี่ยครูขอวาดภาพให้นักเรียนจดจำไว้นะคะว่า เราจะได้จำได้ว่ารังสีแคโทดนั้นมันเกิดจากใคร โอเคนะคะนี่ก็คือหลอดรังสีแคโทด อันนี้ก็เป็นขั้วไฟฟ้า2ขั้วเนาะ โอเค เป็นขั้วไฟฟ้า2ขั้ว อันนี้ก็เป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเนาะโอเค อันนี้คือขั้วลบก็คือขั้วแคโทด อันนี้ก็คือแอโนด ก็คือขั้วบวกนะคะ โอเคภายในนี้มันก็จะมีแก๊สค่ะลูกมีแก๊สอยู่ โอเคเมื่อต่อวงจรครบปุ๊บเนี่ยอิเล็กตรอนจะหลุดออกจากตรงนี้ค่ะเดี๋ยวขอวาดใหม่นะ ภาพมันอาจจะเล็กไปนิดนึง อิเล็กตรอนก็หลุดออกจากตรงนี้หลุดออกมาตรงนี้ แล้วมันก็ไปวิ่งชนแก๊สค่ะ อิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจากขั้วแคโทดวิ่งไปชนแก๊สมันก็จะทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากโมเลกุลของแก๊สด้วยและก็เกิดประจุบวกเกิดขึ้นด้วยเห็นไหมคะว่าอิเล็กตรอนเนี่ยเกิดอยู่2ที่เนี่ยตรงนี้กับตรงนี้นี่ สรุปว่าอิเล็กตรอนหรือรังสีแคโทดเกิดจากอะไรในหลอดรังสีแคโทดก็คือเกิดจากขั้วแคโทดกับแก๊สที่บรรจุภายในนะคะ โอเคนะคะทีนี้คาบต่อไปนะคะในคลิปหน้านะคะในคลิปหน้าครูจะอธิบายนะคะ ตอนนี้ทอมสันน่ะ เขา พบว่าอัตราส่วนระหว่างประจุต่อมวลนะทอมสันเนาะ ทอมสันค้นพบค่าประจุ ต่อมวล มีค่าคงที่ ประจุต่อมวลของใคร ประจุต่อมวลของอิเล็กตรอนมีค่าคงที่เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 1.76 คูณ 10 กำลัง 8 คูลอมบ์ต่อกรัม ใช่ไหมคะ นี่คือสิ่งที่ทอมสันเขาค้นพบ นักเรียนคิดดูสิคะว่าถ้าเกิดมีนักวิทยาศาสตร์คนใดคนหนึ่งมาหาค่าประจุเนี่ยได้นะ ถ้าเราสามารถค้นพบว่าค่าประจุตรงนี้นี่ค่าประจุตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ เราก็จะสามารถคำนวณหามวลอิเล็กตรอนได้เลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในคลิปถัดไปเนี่ยครูจะอธิบายการหาค่าประจุใครนะที่มาค้นพบประจุของอิเล็กตรอนนะคะ แล้วการค้นพบของเขาเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถคำนวณได้ว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันมีมวลเท่ากับเท่าไหร่ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ